น้ำท่วมทุ่ง น้ำท่วมทุ่ง อุ๊ยเจอปลานะ เจอปลาตัวใหญ่ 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 ปลาตัวใหญ่นะปลาขาว ปลาขาวปลาขาว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรเนี่ยปลาเกล็ดทีเลย อ้าวลืมไปเลย เรามี gripper เรามี gripper นี่ นะเห็นไหม ไม่ได้ใช้เบ็ด ไม่ได้ใช้เบ็ดเลย ไม่ได้ใช้เบ็ดครับน้ำท่วม น้ำท่วมนา น้ำท่วมนาปลาขึ้นน้ำปลาเกล็ดที เธอ น้ำท่วมนาปลาเกล็ดที อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยครึ่งกิโลนะ เนี่ย5 ขีด ครึ่งกิโล เมื่อกี้เหมือน มันลงไปเอาแล้วมันมีอีกตัว ลงไปเอามันมีอีกตัว เนี่ย ยังไม่ได้ ตัดวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกตัวก่อน อีกตัวรอแอดมินมาก่อน แอดมินเข้าใจเร็วๆ มันมี2ตัวรู้สึก ขึ้นน้ำปลาขึ้นน้ำ เดี๋ยว คลิปริวนะเนี่ย
แล้วทำไงเอาอะไรมาใส่
จับเดินไปจับเลยเนี่ย เร็วๆเดี๋ยวไปจับอีกตัวหนึ่ง ปลาขึ้นน้ำถึงว่ามันวุบวับวุบวับไม่น้ำอ่ะ เอาถือ เอา
ลาบ
นี่ถือตรงนี้ คลิปริวเนี่ยถ่าย <laughs> ถือเบ็ด ไปอย่างดี คลิปริวครับคลิปริว โอ้น้าหนงพวกช่วงริววันนี้ ริวแบบ ไม่ได้ตกปลาเลย จับเอาเลยอ่ะ โอ้ยปลา อ๋อครับ
นี่มันน้อยอยู่เหรอ
เมื่อกี้มีอีกตัวหนึ่งอะ ไหนแล้วก็ไม่รู้
ไปแล้วมั้ง
ใส่ไปละ ได้ยินเสียง เหมือนปลาโดด เอ้าวันนี้หมุนขวางงงกระลอกแล้ว บางวันก็หมุนซ้ายบางวันก็หมุนขวา ผมก็ใช้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับมีอะไร มีเปลี่ยนกันไปเรื่อย ซ้ายมั่งขวามั่ง โอ้ ทำไมเธอไม่ลงไปอ่ะ นะจ๊ะ ไม่ลงไปล่ะ ไหน ปลาอะไร ปลาขาว
บุดต้องยาน นั่นนั่นโอ้ ลงไปแล้ว
ไหน ไหน
ปุ้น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 
ปุ้นไหนอ๋อปุ้น
ปุ้นตัวลงมานี่มันตัวนะ
ฮะ
เออ
โอ้ย
โอ้ยปอกกู
อ๋อหันละ
ขาใจ ขาใจจะได้ปะ เออ แน่นอนเลย ตัวลงมานี่ตัวนี่ ป่าน้อยเอาวางนี่ ตัวตะกี้กันใหญ่ปัดยะ
นะครับนี่เมื่อกี้จับปลากันวุ่นวายเลย นี่ลองดูสิ ตัวใหญ่ไหน ตัวใหญ่มุดนี่ตัวใหญ่สองตัวเนี่ยดูดิ
ว้าว ไปเร็ว
ตัวเล็กตัวอะไรอีกนะครับวันนี้ โอ้โห มีผลงานกลับบ้านแล้วแต่ไม่ได้กอลอกเลย โอเคนะครับ